Yeehaw!
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเราแก๊ง baby นะคะ วันนี้นะคะเราไปเจอไข่ในเซเว่นมา
มารีวิวอ่ะ
นั่นแหละ นี่ไข่เซเว่น
มันเปิดแล้วมันไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่นั้น
ใช่เหรอ
ไข่นี้ไข่ Kinder Joy นี่
นี่ก็ไข่ ไม่ใช่เหรอ
นี่เหมายกแผงมาเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อเพื่อนๆที่
เพื่อเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเปิดทีละคนนะคะ
เริ่มที่
เริ่มจากเมย์ก่อนเลย
เมก่อนเลย
น้องเมย์เลือกเลยว่าจะเอาฟองไหน
ฟองนี้ นี่
น้องมันจะต้องมีสูตรในการเปิดน้องเมย์ใช้สูตรอะไร
สูตรบีบไข่ บีบไข่ <laughs> นี่เราเลือกเป็นสีชมพูนะคะ เพราะมันเป็นของผู้หญิงค่ะ
สีชมพูของผู้หญิง
แกะนะคะตรงนี้แง้นะ เอ้ยอาจจะ <laughs> มันขาดนะ แล้วก็จะมาเริ่มแกะ
ของเล่นก่อน
ของเล่นก่อนนะคะ แกะของเล่นแกะง่ายมากเลยค่ะ
เอ้ย
แหวนค่ะ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไม่ใช่แหวน
ยำยำไม่หนี คืออะไรเราแมงกะพรุน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
นี่แพงกระพรุนเหรอเนี่ย
แพงกระพรุน
แมงกะพรุน แมงแพงกระพรุนแพง
เขารู้แล้วมันคือ
เฮ้ย
กระพรุน
อะไรซากุระ
เฮ้ย เฮ้ย
น่าจะใช่
ซากุระ
มันแข็งไง
อาจจะ
ฉีกเลยฉีกเลยรีบรีบหน่อยเขาจะได้แกะ
เฮ้ย
กลัวไม่ได้แกะ
รู้ว่ามันคืออะไรมันคือของเล่น
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดู ทำให้ดูนะ
หอยเล่น
อันนี้เดี๋ยวพี่จะทำให้
คือหลอกการุระ
อันนี้นะคะเราก็จะใส่ลงไปก่อนเลยแล้วเราก็ค่อยใส่
แล้วอันนี้ก็ ทับลงไป
ลงไป
มันคือเกสรของดอกไม้ มันคือแหวน
มันก็คือแหวน แหวนดอกไม้
ใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้อ่ะ อ่า ครั้งนี้ใส่ได้
นี่
นี่น่ารักไหมคะนี่ค่ะ โอ้โห คุณนานะคะเนี่ยคุณพี่ข้าวค่ะช่วยไปล้างจานให้ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เจอพอเจอน้ำตา
รู้สึกใส่แหวนรู้สึก
นี่คือพี่ไฮโซ
ไอ้สุ
ไฮโซหรือโลโซเนี่ย
โลสนี่ต่อไปพี่ข้าวเลือกค่ะ พี่ข้าวเลือกสีไหนคะ สีชมพูกับสีฟ้า
เลือกสีฟ้าดีกว่าอยากเปิดของไข่ผู้ชายนะคะ
ใครผู้ชาย
สูตรของหนูนะคะ
ลุ้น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 
เต่าโดยทำหน้าพี่ตา
โคตรจะเหมือนเลย
อาจจะ
รถ
เฮ้ยเฟี้ยวอยู่
นี่ไงพี่ข้าวเฟี้ยวดี
โละโละ
เอ้ยไม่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 ใช่ละ
เฟี้ยว
วันนั้นวันนั้นเขาเห็นบอลมันประกอบได้อยู่
ต่อนานนะ
นี่มาโละประกอบให้ประกอบให้เราเป็นนักประกอบระดับชาติ
นี่
ข้าวขาแหวนฉันสวยไหมคะ
แหว บ้าแล้วนี่
มีเครื่องบินด้วย
มันประกอบยังไงอ๋อได้แล้วได้แล้ว
เขาอยากได้เครื่องบินนี่ มันมันสองอันเลย
นี่ครับประกอบอย่างนี้ครับเฮ้ยนี่ไงได้แล้วนี่
ทำไมทำเสียง
นี่รถ
แหวน
เออ
เอาไว้ถ่ายหญ้าที่บ้าน
อ่าซีนเลือกนะคะเอาไหน
อันนี้
อันนี้เหรอ สูตรของเลิฟซีนเป็นยังไงคะ
ของซีน่ะ
เสิร์ชเขย่าครับ
เฮ้ยเขย่าตัว
เออหยุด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 เขย่าไข่
เขย่าตัวเขย่าไข่
นี่ไข่ไข่เขย่า เออ
เออ คิดว่าได้ของดีป่ะแกคิดว่าได้ของดีป่ะ
น่าจะได้ของดีนะครับ
ทองใช่ไหมทองเปิดมาเจอทองเส้นหนึ่งทองปลอม
โอ้โห ดีใจเลย
ไปจำนำ
ผมนี่รวยเลย
ได้สองบาท
โอ้ยแกะเป็นไหมเนี่ย
คุณคุณมึนหรือเปล่าครับเลิฟซีน
มันต้องลุ้นมันต้องลุ้นโคตรลุ้นเลยเนี่ยตอนเนี้ย
มันไม่มีตรงเนี้ย
แกะเลยแกะ
นี่อะไรได้เลยอะไร
เฮ้
อุ้ย
โอ้
ย
อะไรวะทองเหรอ
สเก็ตจอดเฮ้ยไม่ใช่สเก็ตบอร์ดครับ
นี่ มีสติกเกอร์ให้ติดบ้าง
ซีนซีนเล่นได้ปะซีนเล่นได้
ผมจะได้วิ่งไปผมจะได้ขับสักทีขี้เกียจวิ่ง
นี่นี่นี่สเก็ตบอร์ดนี่ ต่อไปนะคะตาเจมาตีนะคะลืมตาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวให้จับลืมตาก่อน โอเคจับแล้วสูตรของเจมาตีมีสูตรอะไร
ทำไมหนังตามีชั้นเดียวอะ
ซองหนึ่งซองซองหนึ่งสี่ซองหนึ่งหกซองที่แปด
เฮ้ยไม่ใช่สูตรคุณ
อ่ะของ
สูตรในการแกะ
สูตรเปิดไข่
ของผมไม่มีหรอกแกะเลยเสียงดวงเอา อ่ะแกะ
โอ้
คิดว่าจะได้ดีไหม
ได้
ได้ตู้
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ ทำไม เย่ได้ที่ดีด
ที่ดีดดีดเนี่ยเคย
มันดียังไง
ดีด ดีดอะไร
มันดีดอย่างนี้มันดีดอย่างนี้
ดียังไง นี่ดูดูมันจะมีใบอย่างเงี้ย
นะดู เอามันดีดยังไงวะ อ่ะคือว่ามันคือที่ดีดแล้วกัน
นี่มีภาษาแปลกๆ
เบเบมันเนี่ย มั้ง
อ่าเนี่ยของพี่ทิวเลือกเลยสีชมพูดิ ต้องสีชมพู
เฮ้ยน้ำของผู้หญิง
ล้อเล่นนี่ของผู้หญิง คุณเอา
อันนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสูตรอะไรคะ
สูตรรูเตี๋ยวครับ
ผวนนี่
ไม่ไม่ไม่ต้องผวนนะครับ
ผวนผวนผวน
ผวนผวนนี่ฮาแตกเลยครับ
เดี๋ยวรู้ตูด
ผวนง่ายๆครับ
เดี๋ยวรู้ตูด
แกะเฮ้ยทำไมมันแกะยากจังวะ เฮ้ย
แกะ
ไอการแงะ
เออนี่แหละ
แกะแกะนี่ก่อนแกะนี่ก่อนอันนี้เก็บขนม
เฮ้ย เก็บขนมไว้ก่อน
ขนม
เก็บขนม
เรามาลุ้นนะโอ้โหทองค่ะจะ
เราคือเพื่อนกันทิว
ซีนได้ดีสุดเลย
เอ้ยเก็บเก็บปลาไข่ไว้เก็บปลาไข่ไว้ไว้เล่น
เก็บไข่ไว้เล่นขายของ
นี่นะครับมันก็เป็นเหมือนหนังสติ๊กนะครับ
สวยเหมือนกันเลย
สีสวย
นี่มีไอ้นี่อยู่
สวยหลี
ก็จบไปแล้วนะคะกับ การเปิดไข่ของพวกเรานะคะ
นะนะ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้กับเฮฮาทีวีด้วยนะคะ เฮ้
บ๊ายบายครั
อ่ะ
บ
เฮ้คนเดียว บ๊ายบาย
Ha.